คือจะไม่มีใครได้ยินเสียงอะไรนอกจากเสียงในเสียงเพลงอะไร เอาละ
เพราะฉะนั้นเราสามารถแชร์ได้
ยินดีต้อนรับท่านนะครับอยู่กับรายการ group Talk อีกแล้ว
อันนี้ท้อง อันนี้ท้อง
No เดี่ยวไมโครโฟนนะครับ
ใช่ครับวันนี้เป็นกรุ๊ปอีกแล้วนะครับ เป็นเพลงเปิดไลฟ์ที่มันเหลือเกิน
มัน
ได้เพลงประจำไลฟ์แล้ว ได้โปรดนะ
แล้วก็คือเลื่อยไฟฟ้ากับมีดก็คงยังคงอยู่
เอาไง
ก็มันเป็นอะไรนะมันเป็นชื่อธีมของเจสันนะ เอ้ตอนนี้เจสันแล้วต้องมาสไลเชอร์ นะ
สแลชเชอร์สแลชเชอร์
วันนี้เรามีคนเพิ่มเข้ามานะครับสองท่านนะครับคือ โอ้ my god คุณจงรักแล้วก็คุณเซรีน
เราจะเรียกชื่อ OC หรือชื่อ IC เขาล่ะ
ฮะ
เราจะเรียกชื่อ OC เขาหรือชื่อ IC เขาล่ะ
ผมเรียกไอซีทุกคนนะตอนนี้
เรียก เรียก OC ก็ได้เรียก OC ก็ได้
เครื่องบินH6กลับมาแล้วอ่ะมาอยู่กลางไลฟ์เลย
โอเค
พูดจริงนะผมอ่านชื่อคุณจงรักครั้งแรกอะผมคิดว่าเขาเขียนชื่อ OC ตัวเองนะเพราะว่ามันเขียนคล้ายๆกันอะ
ตรงรัก เออก็เขียนคล้ายๆกันอยู่
กับจันเจ้า
ปกตินี่เขียนคล้ายๆกัน
ขนาดเรียก OC เอ้ยขนาดเรียก IC มาก่อนคุณเรียก IC ต่อ
โอเค
ก็วันนี้ไม่ได้มีคอนเทนต์ไม่เตรียมเลยเพราะฉะนั้นเราจะเริ่มสดกันเอง
สดๆเหมือนเมื่อวานเลยครับ
ใช่
แล้ววันนี้จะมีคอนเทกต์ไหมครับ
มัน no context อยู่แล้วครับ
ไม่มี มันก็น้องเลยเมื่อวานแล้วไม่เหรอ
เพราะเขากลายเป็นเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์อีกแล้ว
เราจะเอาไมค์ไว้กลาง ไว้กลางไลฟ์อีกรอบเพื่อทุกคนจะได้พูดอย่างมีประสิทธิภาพ เอาเป็นว่า
คงไม่มีใครเปลี่ยนร่างเป็นรถถังใช่ไหม
ไม่แน่
ใหญ่
แต่ไม่ได้นะไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้
ใหญ่พูดเลย พวกเขาทำจริงๆนะ
อะไรคือ ผมอยากเตรียมหัวข้อนี้มานานแล้ว เดี๋ยวนะ มีเตรียมหัวข้อนี้นะ
ฮะ
แบบนั้นดื่มน้ำก่อน
คุณเป็นคนคิดดี
จริงครับเขาเป็นคนคิดนะ
ผมไม่มีสคริปต์
อ๋อเออว่ะลืมไปมันรู้สึก
ใช่ผมรู้สึกตลอด เอาเป็นว่า อันนี้จะถามทุกคนรวมๆกันเลยนะ
นอกจากไลฟ์สดแล้วเนี่ย
มีกิจกรรมใดที่แบบเป็นมีมากที่สุด
อ่ะ
แบบเช่นพวกกีฬาสีอะไรเงี้ยกิจกรรมพิเศษอะ เริ่มจากคุณ Rose ก่อนเลย
กิจกรรมพิเศษเหรอ
อ่ะคุณ Rose เริ่มก่อนเลย
ของผมว่ะ ถ้าเกิดเป็นแบบ มีมที่สุดก็คงเป็น แข่งแข่งวิ่งผู้บริหาร
โอ้โห เดี๋ยวนะผู้บริหารคุณอายุเท่าไหร่
<laughs>
<laughs> ตัวข่าวเมื่อกี้อายุเท่าไหร่อะ
ทำไมมันจี้ตรงจิตจังวะ อ่ะ ผู้บริหารอายุ60
โอ้ยฟูจิเทคระเบิดฟูจิเทคระเบิด ทุกคนทุกคนหมุนมาแล้ว
ผมพูดได้แค่ว่าผู้บริหารอายุ60อะ
ก่อน โอ้โหฟูจิเทคฟูจิเทคเล่นกูแล้ว
แก
เดี๋ยวทุกคนทุกคนกลับมาแล้วโอเค
หายหมดแล้วใช่ไหมครับ
คุณกั๊กเคยมีไหมคุณกั๊กเคยมีไหม
อะไรเหรอ
กิจกรรมที่รู้สึกว่าเป็นมีมากที่สุดในโรงเรียน
ไม่มีครับ
คุณตัวรักมีไหม
ผมไม่มีอะไร
น่าจะยังไม่มีมันมีแต่เรื่องแบบว่าเช้าโชว์
<chuckles> ใช่ชัวร์
มัน มันไม่มีอ่ะ
ยกตัวอย่างมาหน่อยก็ได้
พูดไม่ได้อยู่ในนั่นเกิน
โอเค จะไปบังคับได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวมาแจกนิดนึง
ในนั่นเกิน
ไอ้นั่นเกินไป
อืมถ้าทางโรงเรียนผม ขอคิดแป๊บนะ เหมือนโรงเรียนผมน่าจะไม่มีมั้ง แต่ถ้าจะเป็นมีที่สุดคือจะมีอาจารย์คนหนึ่งเคยเป็นเวรทุกๆวันศุกร์วันนี้ มันไม่น่าเป็นมีมหรอกแต่แบบ เขาคือดุสุดๆอะ และคือการดุของเขาคือแบบ สมมติมอต้นคุยกันดังอย่างเงี้ยเขาจะทำการ แดก คุณกันรู้ใช่ไหมรู้จักคำนี้ใช่ไหม
รู้จัก
แตก
แดก
แตก
แต่แบบมันไม่ได้แดกเยอะขนาดนั้นนะแบบมันแดกน้อยอยู่นะ แต่แบบ มันหนักมันหนัก คือเขาเป็นคนที่แบบเข้มงวดมาก คือเขาบอกว่าแบบ เนี่ยคือเขาไม่ได้เข้มงวดนะแต่หน้าตาเขาเข้มเฉย แล้วครับเพื่อนห้องแบบอะไรนะพูดว่าอะไรอะ
เป็นครูเป็นครูอะไรเนี่ย
เขาเป็นครูสอนคอม และเป็นอาจารย์ที่น่าปกครอง
เป็นครูลูกเสือยุวะหรือแบบพวกรอดอ
หลอดอ ปีสอง
โอเค
แล้วคือแบบ
ก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่
คือเขาเดินผ่านไปที่ไหนทุกคนจะแบบเริ่มแล้วเริ่มมีอาการแล้วหนีดีกว่าอย่างเงี้ย
ฮาชิราคันฮาชิราชันแข็งแกร่งจริง
จริงจริงจริง ดื่มน้ำก่อนแป๊บนึงเขาดื่มน้ำก่อน เราใช้น้ำแบรนด์เดิมครับ
โอ้
เราจะไม่เปลี่ยน
200มลเหมือนเดิม
เราจะไม่เปลี่ยนแบรนด์ครับเราจะใช้แบรนด์เดิมตลอดไป
H2O
ผมเอาไอ้เพลงเปิดอะไรมาติดหน่อยดีกว่า มันจะได้แบบ
วันนี้วันนี้ดึกแล้วเนาะคงไม่มีใครมาบุกไลฟ์หรอกเนาะ
น่าจะไม่มีใครตื่นมาแล้วแหละ เพราะถ้าตื่นมามาทำอะไรก่อนตื่นมาทำอะไร
ไม่แน่ไม่แน่
เอ๊ะแต่เพื่อนผมมันออนอยู่ด้วย ซึ่งมันกำลังเล่นแอลอยู่สองคน สาม เออเนี่ยไอ้นี่เนี่ยอันนี้มันเป็นมีมประจำตัวผมเลยนะ คือตอนนั้นผมไปชวนคนอื่นเล่น L L L อะ League of Legends แล้วคือ ผมเล่นเล่นกับพวกมันอะ แล้วคือแบบ ผมจะถามอย่างนี้เลยไม่เล่นสักทีวะเกมแค่ชวนพวกมึงเล่นเนี่ย ผมมันจะหันมามองทางผมเลย แล้วแบบอืม ก็แบบไม่อยากเล่นแล้วอะ คุณไม่อยากเล่นแล้ว
ๆคุณไปชวนเขาแล้วคุณก็ทิ้งเขานะ
ใช่
แต่ก็นี่มันสไตล์ผมชัด
แต่ TFT อันนี้พวกมันชวนผมเล่นแล้วผมเล่นยาวเลยแต่ว่าขี้เกียจเข้าเกมช่วงนี้ น่าเบื่อ ด้วยความที่ มันแบบเกมมันแมวเกินไปอ่ะ เก็ตไหม
ๆเก็บแมวเกินไป
เกมมันแมวเกินไปแล้วมันแบบ my god เล่นไปได้ไงเนี่ย ต้นเกมสู้อะไรวะเนี่ย
เล่นแคทแอนไป
เอาน้ำเก็บก่อน ออก
มาเล่นเกมกับผมสิเล่น The Battle Cat กัน
โอ้โห
อุ้ย เด็กแมวอ่ะ
ใครมีใครต้องการน้ำไหมครับ
ไม่เป็นไร
เฮลิคอปเตอร์ไม่น่ากินน้ำได้นะ
น้ำมันไหมครับ
โยนไม่แบบโยนเข้าไปเลยอะ
เขาอาจจะต้องการน้ำมันหล่อลื่นตรงใบพัดก็ได้เดี๋ยวบินไปบินมาสนิมขึ้น
คุณ คุณกันคุณระวังนะน้ำอันนี้ไม่อันตรายนะน้ำมันโคตรโคตรร้ายแรงนะ
ไม่เป็นไร
ได้เอากลับมาคืนกัน เป็นเพลงประกอบอะไรที่มันที่สุดที่เคยฟังมา
ผมว่ามันดีกว่าน้ำตรงสนามที่ผมไปฝึกมา
ครับ ทุกอย่างคือแบบมัน เริ่มอะ วันนี้คือผมใส่เสื้อกันหนาวมาเตรียมพร้อมแบบเตรียมพร้อมรับฝนแล้ว แต่สิ่งที่ได้คือ ฝนไม่ตกสักเม็ด ก็ตกตอนเย็นอะ
ออกซิเจน
ส่วนวันนี้ผมคิดว่าฝนจะไม่ตกสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเงยหน้าไปแล้วฝนตกเข้าตาข้างฝาดังแป๊ะ
รีฮิต
แล้วคือแสบ ตามากเพราะตกเข้าแบบเม็ดเบิ่มเริ่ม
<chuckles> ความจริงมันอาจจะตกเป็นก้อนก็ได้นะ
โอ้ บอดนะนั่นไหนนั่นน่ะ
<chuckles>
เอ้ย ไหนก็พูดถึงตาแล้ว
ดีหน้าไม่ใช่ลูกเห็บ
ไหนก็พูดถึงตาแล้ว
อุ๊ย
ผมมีประสบการณ์เกี่ยวกับตาอยู่ว่าตาข้างขวาและข้างซ้าย คือตอนนั้นผมได้เล่นแอลอยู่ คือตอนนั้นกำลังแบบเล่นแอลอยู่ดีๆอ่ะรู้สึกแบบมีบางอย่างเข้าตาอ่ะก็ขยี้ขยี้ตาไปอ่ะ มันนั้นมันเริ่มละรู้สึกคันแบบบอกไม่ถูก มันคันแบบเหมือนมดกัดอ่ะอ่ะตอนนั้นไม่คิดว่าอะไรเออคิดว่ามันเอ้ยมันคันเฉยๆเพราะมันเข้าตานิดเดียว ผ่านไป2 วัน มันคัน
บวก
แล้วแม่ผมก็เริ่มทักทำไมตาแดง ผมก็เลยลองคือตอนนั้นแม่ผมออกมาข้างนอกอ่ะ ผมลองเดินไปที่กระจกหน้าบ้าน สิ่งแรกที่เห็นเลยคือ มันมีอะไรดำๆติดอยู่ในตานะ เลยเอานิ้วเขี่ยๆเอาออกเขี่ยๆไม่ออกเอากระดาษทิชชู่มาเขี่ยออก มดเป็นตัวเลยครับท่านผู้ชม มดปีกอะมดปีกอะ แล้วคือแบบไปบอกเพื่อนเพื่อนไม่เชื่อ เพื่อนไม่เชื่อว่ามดบินเข้าตามันไม่รู้จักมดปีกอะ มึงไม่เคยโดนกัดกันบ้างเหรอตอนฝนตกอะ คือแบบ
เขาอาจจะต้องเรียนวัฏจักรของมด
คือแบบงงงงงว่าเลยมาทำอะไรที่ตากู
มันมาหาอาจจะมาหาเพื่อนได้นะ
แล้วคือผมขยี้แบบ
ตาคุณสะท้อนแสงเขาเปล่าตอนเปิดไฟมันเลยแบบคิดว่าเป็นแสงสว่างมันเลยบินใส่เข้าไป
ก็จริงคือตอนนั้นแบบขยี้แบบขยี้จนมันเละคาตาไปแล้วอ่ะ แล้วคือแบบต้องเช็ดยาวเลยอะแล้วก็หลังจากนั้นห่างไป2-3 วันไปหาหมอ หมอบอกว่าไอ้ข้างในตามันเป็นแผลนิดนึง แล้วก็เส้นเลือดข้างในมันแตกนิดเดียว มันก็เลยแดง
ก็ อ๋อไม่แดง
เกือบบอดแล้ว
กับจะบอด
เกือบได้รับฉายาแล้วไอ้บอด
ไอ้บอด
เกือบไม่เล่นโลแล้วเอาง่ายๆอะ ตามต้นไม้ อืม เออใช่แต่คนเคยมีอาการเจ็บแปลกๆบ้างไหม แบบอาการแบบจู่ๆแบบก็เป็นอย่างเงี้ย เช่นแบบ เดินอยู่ที่บันไดอย่างเงี้ยก็จู่ๆก็โดนสักอย่างต่อยโดยที่ไม่มีตัวอะไรมาต่อย
โดนเพื่อนต่อยอย่างนี้นับไหม
<laughs> นายไปแล้วไม่นับ ไอเนี่ย <coughs> พอพูดถึงบันได เฮ้ยพี่ถึงบันไดแบบ มันที่บ้านผมมันมีบันไดใช่ไหม ช่วงนั้นเป็นช่วงงานกีฬาสี แล้วแบบ พอซ้ำกำซัด ตกบันได พอเท้าหัก
ฮะ
แล้วคือแบบ นี่ก็ ไม่ได้เข้าสแตนเลยคือตอนดีใจแล้ว จู่ๆคุณเพื่อนเรียกให้ไปแบบไม่ได้เรียกหรอกเห็นเขานั่งทำป้ายอยู่ใต้ตึกก็เลยเอ้ยไปช่วยดีกว่า หลังจากจบกีฬาสีปุ๊บ รู้ไหมเกิดอะไรขึ้น ผมอาบน้ำเสร็จออกมาข้างนอกจะเปลี่ยนเสื้อ จู่ๆ ผม ทำเสื้อหล่นผมเลยแบบก้มไปเก็บด้วยความเร็วแล้วมันก็เคาะที่ตรงคิ้วพอดี ราวบันไดมันเคาะตรงคิ้วอะ
ตาย ก็ตาย
<coughs> ยังไม่ตาย แล้วแบบ
อ้าว
โอ้โห กูเป็นอะไรกูเป็นอะไรก็บันไดเนี่ยแบบถามตัวเองเลยแบบเป็นอะไรกับบันไดวะเนี่ย แล้วก็แบบโอ้โห จะตายแล้ว แบบโอ้โหปล่อยกูตายเถอะในขนาดนั้น ล่าสุดก็เกือบตกบันไดอีกอะที่โรงเรียน แบบ
คุณมาตาย
แบบโอ้โห เป็นปัญหากับบันไดขนาดไหน น้ำหมดขวดละ นั่งเก้าอี้บ้าง คนอื่นได้สบายแล้ว กดอีกไป โอเคไม่มีคอนเทนต์เพิ่มละ หมดหัวละ
ว่าแต่ไม่เป็นคนแล้ว
โดนโดนโดนเหลืองไหมเนี่ยโดนเหลืองไหมเนี่ย ไม่โดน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 
จะแยกคืนนะครับ คน ไม่มีใครดูใช่ไหม
ไม่มีไม่มี
ใครดู มีคนดูคนนึงก็ผมเนี่ย
แสบคอ แบบแสบคอจริงๆนะถ้าพรุ่งนี้ไอ ไปเล่นในเรื่องของตัวเองแล้วถ้าจอฟ้านะ เดี๋ยวซื้อคอมใหม่
ไปตังค์อ่ะ
เบิกเอา
อ๋อ ตังค์ด่วน
คือแบบมันไม่ไหวแล้วมันไม่ไหวจริงๆแล้วแบบมันต้องตอนนี้เลยอะล่าสุดคือแบบ มันเปิดแค่สามแอปอะสามแอปอะเท่านั้นอะ แล้วดูโซคือไฟล์วันนี้เนี่ยไม่ได้ลงด้วย น่าลงแค่ช่วงหลัง ช่วงแรกน่าโดนตัดทิ้งหมดเลย
มาเยอะจัง
แม่งโอ้ หมดเลยหมดกำลังใจทำเลยอะ
ตอนนี้ผมหมดแรงแล้ว
หมดแรงแล้วนอนเลย
เดี๋ยวถ้าเกิดผมนอนเนี่ยผมน่าจะหลับหายไปเลยอะ อย่าเผลอหลับแค่นั้นก็พออะ
เออ ไป capture มัน โอเค หายไปหนึ่งท่าน
เหมือนพรุ่งนี้เหมือนเซรินจะ มีงานอะ
โอเค
ใช่เขาพูดว่าเขาจะ
มันไม่รับเสียงให้ผมอ่ะเอา
เอาเด้อ
มันไม่รับเสียงให้ bro what I can pick you ต้องคลิก ไม่ได้ยินเสียงใช่ไหมอ่ะ เอาเป็นว่าช่างมันนะครับ เราหมดคอนเทนต์ตั้งแต่22 นาทีแล้วเหรอ
เฮ้ยคอนเทนต์ไวจัง อ่ะอาจจะเป็นเพราะพวกผมอาจจะง่วงก็ได้นะ
ใช่วันนี้เราจะง่วงเหนื่อยกันมาก ซีโอจะประกาศเซิร์ฟปิดอ่ะ
เพราะเนี่ยอาจจะทำเซิร์ฟได้นะ
ใช่ อ๋อเออเขาบอกจะรีเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะ รายการดังแล้ว ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วคอนเทนต์วันนี้ มันหมดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเตรียมคอนเทนต์
ไวมาก
ใช่มันไวมากครั้งนี้ ก็ นะ ถึงแล้วฝากทุกอย่างเก็บกด
อยากมีคอนเทนต์อะไรก็ไปหาคนที่คอนเทนต์มาครับ
ใช่ต้องมาหาคนที่คอนเทนต์จริงๆ เก็บเก้าอี้เลย ไว้มันอย่าเก็บฉาก ปรับเก้าอี้เก็บบ้าง ก็เอาไว้ให้ไอ้พวกมันดูย้อนหลังไลฟ์กับดูเอาแต่ก็ทางนี้ขอกลับตัวกลับไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย